มีความทุกข์ก็จะทุกข์น้อยลง
นะครับขอทราบ ทำให้น้ำจากบ้านเราไหลเร็วขึ้น
ใช่ ก็จะเป็นความสุข59 ล้าน ถ้าวันนี้เหลือ50 ล้านก็ยัง มีหมูอยู่ตู้เดียวนี่นะ
ค่ะ ดีค่ะท่านปลัดทดสอบ
โฟมทานอ้อยอ่ะ
ใช่ไหมก็มีครับ
ควรจะซื้อโฟมทา
สิ่งแวดล้อมจะดีขึ้น
ไม่งั้นเดี๋ยว เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเอาช่วยกันเยี่ยมเลย ท่านก็อยู่แล้วแม่นี้กันเนาะ กินข้าวกินปลา เชือกต้องให้
เพิ่มขับรถไปแล้ว อ๋อเพิ่ม
แต่ว่าผมว่า ถ่ายไปนี่ไม่รู้หรอกว่าเมีย
จ่ายค่าตัวด้วยนะเจมส์
พรุ่งนี้ที่เราจะไปแจกเนี่ย
ลานครับใช่ครับ
วันนี้เนี่ยท่านองคมนตรีนะครับ ดอนบางส่วนครับ
น้ำเริ่มท่วม
วันนี้ช่วง นึงเนี่ย ก็น่าจะอยู่อย่างนี้แหละ ติดพื้นแล้วดึงก่อน
ต้องถอยเรือมา
ที่ถ้าเดียวกันเนี่ยมัน
พอ
ท่านประคองเราประคองใน แบตหมด
เราเอารถไปส่งน้องบ้านถาวรเลยครับ นี่คุณนายท่านนายอำเภอเนี่ยอยู่วอร์ดไหนเนี่ย อยู่ใน นะก็ใจเย็นกันนะคือเราก็พยายามแก้ปัญหา จังหวัดขอนแก่นอีกไม่เกิน15 วันข้างหน้านะครับแต่ว่าก็ต้องดูว่าการที่เราติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำนั้นอาจจะทำให้มีน้ำเคลื่อนตัวได้เร็วขึ้นประกอบกับณขณะนี้เนี่ยทางจังหวัดเองก็ได้มีการหารือกัน ว่าบริเวณลำน้ำพองนั้นเราไม่ได้มีการเพิ่มการระบายที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับซึ่งจะทำให้น้ำมาเพิ่มในช่วงท้ายนี้แต่อย่างไรเพราะฉะนั้นการจัดการจราจรทางน้ำนะครับทั้งฝั่งลำน้ำพองซึ่งจะมาเติมมาประจบกับลำน้ำชีแล้วจะวิ่งไปยังมหาสารคามนั้น ยังจัดไปได้ด้วยดีก็ขอแสดงความ ห่วงใยไปถึงทางพี่น้องจังหวัดในตอนท้ายตอนล่างของจังหวัดขอนแก่นต่อไปครับ